สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับในสำหรับวันนี้เนี่ยหรือว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะฮะก็คืออัปเดตรถตอนเดียวเพลาลอยนะครับให้คุณลูกค้าชม ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าหรือว่าอีซูซุนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณลูกค้ามาออกรถทางร้านเราได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคันนี้เนี่ยเดี๋ยวอันจะไล่ในส่วนของตัวราคารถปีนะครับตรงไหนหรือว่ารุ่นไหนที่คุณลูกค้าดูผ่านตาแล้วถูกใจชอบใจก็ทักเข้ามาหรือว่าติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกก่อนเลยสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ 2.8 J Plus รถปี 2020 นะครับอันย้ำนะฮะว่าเป็นรถปี 2020 นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยสีขาวเดิมโรงงานนะครับสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะฮะปี 2020 นะครับ 2.8 แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรามีคุณลูกค้าเลือกเยอะหลายราคาหลายปีนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปีใหม่ๆหมดเลยนะครับแล้วก็ใส่ล้อแม็กให้พร้อมนะครับข้อให้พร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้มีใบวิศวะรองรับให้นะครับครบเลย ในส่วนของคันที่2นะครับคันนี้ก็เช่นเดียวกันตอนนี้เนี่ยโหถือว่าในภายในเดือนตุลาแบบนี้เนี่ยเราเจอช้างเผือกหลายเชือกเลยนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ Toyota Hilux Revo 2.8 J Plus นะครับคันนี้ก็เป็นรถปี 2020 นะฮะเป็นตัวตอนเดียวเพลาลอยนะครับคราวนี้เนี่ยเรามีคุณลูกค้าเลือก 2 คันแล้วนะครับถ้าเกิดใครเน้นในใช้งานของตัวตอนเดียวที่เป็นเพลาลอยก็เข้ามาเลือกดูที่ร้านได้นะครับ ส่วนสำหรับคันถัดไปนะฮะก็จะเป็นตัวแคปนะครับ Toyota Hilux Revo 2.4 J Plus นะฮะ Z Edition Smart Cab เพลาลอยนะครับรถปี 2020 อีกแล้วครับท่านนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย เป็นตัวแคปที่เป็นเพลาลอยนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็ จะกำลังหาตัวนี้กันอยู่เยอะเหมือนกันนะครับในส่วนของราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจอยากมาทดลองขับอยากมาดูตัวที่ร้านนะครับเข้าเชิญเข้ามาดูได้เลยนะครับ3คันที่เราดูมาเมื่อกี้ไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์หลักหมื่นหมดทุกคันนะฮะไมล์หลักหมื่นหมดทุกคันนะครับประวัติสวยแท้เช็คศูนย์ได้นะครับ เดิมๆเลยนะฮะน่าสนใจน่าใช้งานนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวนะครับโตโยต้านะฮะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโซนด้านหลังกันนิดนึง บางทีเนี่ยมันอาจจะแคบๆกันหน่อยนะครับเพราะว่าตัวรถมันเข้ามาที่ร้านเยอะเลยการจอดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวแคปเรามีคุณลูกค้าเลือกอีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว 2.4 J Plus นะฮะแต่สำหรับคันนี้เนี่ยก็เป็นตัว Smart Cab นะครับแต่ถ้าเกิดในส่วนของตัวรถเนี่ยจะเป็นตัวหน้า A1 หรือว่าเป็นตัวหน้าแรกนะครับคันนี้จะราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับย้ำอีกรอบนึงครับ 499,000 บาท นะครับแล้วก็ตอนเดียวอีกคันนึงนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นปี 2017 นะฮะ 2.8 J Plus ปี 2017 นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับ 519,000 บาทนะครับในส่วนตัวคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลา L นะครับปี 17 เราก็จะใส่ล้อแม็กให้คุณลูกค้าครบเลยนะครับบางคันอาจจะมีการดามบ้างบางคันอาจจะยังไม่ดามบ้างแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการให้ทางร้านเราทำให้นะฮะต้องการตรงไหนเพิ่มเติมยังไงเรามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับผมบอกเลยว่า ไม่มีที่ไหนให้จบเท่ากับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าได้ครบแบบนี้ผมมองว่ามันคุ้มกว่านะครับทำไมเราต้องไปเสียตังค์ใส่เพิ่มทำไมเราต้องไปเสียตังค์ทำอะไรอีกมันเยอะแยะมากมายไม่ต้องแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเพลาลอยอีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีเทาดำเมทัลลิกคันนี้นะครับส่วนคันนี้เนี่ยเป็น 2.8 J Plus ปี 2018 นะครับราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับ 549,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวเพลาลอย CCPY นะครับแต่ในเรื่องของคันนี้เนี่ยถ้าเกิดอ่านเน้นๆหน่อยนะครับก็จะเป็นตัวสีเทาดำเมทัลลิกนะครับคันนี้เพลาลอยซิ่งเลยนะครับท่อลงหน้าเพลาดำกระบะบนดำกระบะล่างนะครับเพลาลอย CCPY กระทะผ่าล้อแม็กคู่หน้าทุกอย่างครบหมดนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเราดูมาตั้งแต่ตัวปี 2020 นะฮะจนมาถึงคันนี้นะครับใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับท่อสลับสับเปลี่ยนอะไรกันนี้กันได้นะฮะตัวคงตัวคอกสลับปรับเปลี่ยนกันได้นะครับไม่อยากได้คอกอยากได้เป็นตู้ทึบเราจัดให้ได้นะครับเลือกความสูงได้ด้วยนะฮะ1เมตร80 2เมตรนะครับหรือว่า2เมตร10ตามการใช้งานของคุณลูกค้าแต่ละคนนะครับสำหรับหัวเดี่ยวโตโยต้านะครับหรือว่าโตโยต้าที่เป็นเพลาลอยนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีให้คุณลูกค้าเลือกทั้งแคปแล้วก็ตัวตอนเดียวนะครับคันไหนที่ดูมาแล้วเมื่อกี้นี้ถูกใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงแค่เท่านี้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคลิกดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับข่าวอีซูซุกันบ้างไปครับ